เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันเพชรรัตน์ ใหม่ชมภูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเชียงใหม่เขตหนึ่งค่ะจากประชาชนชาวเชียงใหม่เขตหนึ่ง ก่อนอื่นจะขอชื่นชมนะคะเพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปประชาชนอยู่ยากขึ้นการเอารัดเอารัดเอาเปรียบเพิ่มมากขึ้นซับซ้อนและขยายวงกว้างก็มีสภาองค์กรของผู้บริโภคที่ยืนหยัดและอยู่เคียงข้างผู้บริโภคและประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะในการที่จะแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนอย่างเบ็ดเสร็จจึงขอชื่นชมการทำงานและเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะ ดิฉันขออธิบายการทำงานและภารกิจหลักของสภาองค์กรผู้บริโภคสักนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ดิฉันจะอภิปรายต่อไปค่ะ สภาสภาองค์กรผู้บริโภคมีการทำงานอยู่สามระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งคือคุ้มครองผู้บริโภคผู้บริโภคระดับประเทศ ลำดับที่สองคืองานเตือนภัยลำดับที่สามคืองานคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคซึ่งทั้งสามระดับนี้จะดูแลทั้งแปดด้านดังนี้ค่ะ หนึ่งด้านการเงินและการธนาคารสองด้านการขนส่งและยานพาหนะสามด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยสี่ด้านอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพห้าด้านบริการสุขภาพหกด้านสินค้าและบริการทั่วไป เจ็ดด้านการสื่อสารและโทรคมนาคม แปดด้านบริการสาธารณะ สิ่งผลงานต่างๆของสภาองค์กรของผู้บริโภคที่เป็นที่ประจักษ์ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชินคุ้นหูนะคะก็คือการผลักดันไม่ให้รัฐบาลลงนามในข้อตกลงการค้าเสรี ซี พี ที พี พี การผลักดันเรื่องบำนาญประชาชน สามพัน บาทให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะแล้วก็การคัดค้านการควบรวม ทรู ดี แท็ก ทำให้เกิดการผูกขาดในตลาดการสื่อสารและโทรคมนาคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะแต่ว่าสิ่งที่ฉันจะดิฉันจะอธิบาย และแจกแจงให้ทุกท่านได้เห็นก็คือเรื่องโครงสร้างของสภาองค์กรของผู้บริโภคตามพรบการจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคพศสองห้าหกสองซึ่ง ตามชื่อพรบนะคะก็คือการจัดตั้งซึ่งเน้นการจัดตั้งไม่ได้เน้นการมีส่วนร่วมหรือการสร้างความเข้มแข็งโดยดั้งเดิมอยู่แล้วก็คือสภาองค์กรผู้บริโภค ได้เกิดจากการรวมตัวกันของผู้บริโภคเพื่อ ปกป้องสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคแต่ในมาตราที่หก องค์กรของผู้บริโภคที่ประสงค์จะเข้าร่วมต้องแจ้งขึ้นทะเบียนต่อนายทะเบียนประจำจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปี นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขและมีความยากลำบากในการจัดตั้ง จำนวนหน่วยงานประจำจังหวัดนะคะนี้ข้อมูลณวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหก มีจำนวน สิบห้า หน่วยงานเทียบกับปัญหาและข้อร้องเรียนของผู้บริโภคทั้งประเทศซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นด้วยความเดือดร้อนและเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบของประชาชนผู้บริโภคทั้งหลายเกิดขึ้นทั่วประเทศและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ดิฉันจึงมีข้อคิดเห็นและเห็นควรเป็นอย่างยิ่งว่าในการ เร่งตั้งองค์กรผู้บริโภคระดับจังหวัดหรือหน่วยงานประจำจังหวัดนะคะ นอกจากนี้ควรตั้งไปสู่อำเภอตำบลต่อไปด้วย โดยการจัดจัดตั้งพร้อมขยายแนวคิด หรืออาสาสมัครความตระหนักต่างๆการรู้เท่าทันกลโกงและความไม่เป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นในระดับเครือข่าย ก็คืออาจจะเป็นถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการสื่อสารในระดับออฟไลน์นะคะก็คือการจัดตั้งเครือข่ายเพื่อสร้างความรู้ความตระหนักสิ่งต่างๆนะคะ เมื่อต้องทำงานในระดับเครือข่ายลงลึกไประดับอำเภอตำบลแล้วงบประมาณต่างๆในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะจากงบประมาณที่แสดงบนหน้าจอนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์กว่า สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทส่วนใหญ่แล้วโครงการต่างๆสไลด์ถัดไปนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอส่วนใหญ่จะเป็นระดับออนไลน์ทั้งหมดนะคะดูแลในเรื่องของเว็บไซต์การสื่อสารนโยบายผ่านอินฟลูเอนเซอร์การเสวนา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่าควรมีการประเมินความคุ้มค่ามีตัวชี้วัดนะคะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ซึ่งดูจากยอด Follow นะคะใน ไลน์ Official แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก Fanpage นะคะซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ ยังจำนวนน้อยอยู่พอสมควรค่ะซึ่งในสิ่งนี้อาจจะควรมีการสร้างเครือข่ายในระดับพื้นที่หรืออาสาสมัครในการให้ความรู้สร้างความตระหนักในการเตือนภัยคุ้มครองก่อนเกิดเหตุที่ไม่เป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะจึงขอฝากข้อเสนอแนะและข้อกังวลต่างๆเหล่านี้ค่ะไปกับท่านประธานผ่านไปยังสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะขอบคุณค่ะ